เขามีเรื่องจะบอก
อะไร
เขาอะเอาเงินไปลงทุน
ลงทุนอะไร
ที่มันเป็นพวกเทรดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ตามที่ข่าวมันออกอะ
แล้ว แล้ว
มันก็ไม่ได้คืนไง สวัสดีค่ะทุกคน นี่เราไม่ได้แกล้งพี่มิลินมานานแล้วใช่ไหมวันนี้นะคะ พี่แจงมีแผนแกล้งอีกแล้วค่ะ ดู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 ให้ดูสองแม่ลูก เห็นไหมทุกคนเขายืนอยู่ใต้ต้นไม้นะคะกำลังแบบคุยเรื่องแบบทำรั้วบ้านนั่นเลยค่ะพี่แจงก็เลยคิดแผนการออกการทำรั้วบ้านอ่ะมันต้องใช้เงินใช่ปะก็พี่แจงอ่ะดูข่าวเยอะช่วงเนี้ยมันจะมีการลงทุนพวกเทรดหุ้นอะไรแบบเนี้ยพี่แจงจะหลอกพี่มิลินว่าเอาเงินที่ทำรั้วบ้านอ่ะไปลงทุนจนแบบหมดตัวไม่มีเงินมาทำรั้วแล้ว ซึ่งพี่มิลินกับแม่พี่มิลินอ่ะนัดช่างอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสองคนเนี้ยเขาจะเครียดไหมถ้าแบบไม่มีเงินมาทำรั้วเลย เดี๋ยวรอดูนะคะ เดี๋ยวเราไปแกล้งกันไป เดี๋ยวเราจะเรียกพี่มิลินอะมาคุยแบบจริงจังเลยนะว่าแบบเงินเราหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอเขามาก่อนน่าจะอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ากำลังไปดูที่ไงเออเขาจริงจังเขาอยากทำรั้วบ้านให้เวกัสนะคะ กลัวว่าหมามันจะหลุดออกไป ถ้าเขารู้ว่าเราอะไม่มีตังค์ทำแล้วอะไรเงี้ยเขาน่าจะซีเรียสอยู่นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เราก็ซ้อมละครรอไปก่อนทุกคนทำให้มันสมจริงที่สุดนะ แบบเครียดอะคือไม่มีเงินจริงๆอะไรเงี้ย
ตัว เมื่อกี้เขาไปคุยกับแม่มาแล้วนะเรื่องรั้วบ้านต่อเติมเรียกช่างมาแล้วด้วยเฮ้ยพร้อมไหม
เขาคิดเท่าไหร่อ่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวให้เขามาวัดดูก่อนว่าคิดยังไง
อ้าวมันก็ต้องถามราคาก่อนป้าเพราะว่าแบบเราไม่รู้ว่าเงินเราพอไหมอ่ะ
ก็ตอนนี้เขาดูอยู่สองช่างไงรอดูว่าช่างไหนจะถูกแล้วก็ดีอืมแล้วก็ให้แม่โทรมาคุย
เขามีเรื่องจะบอก
อะไร
เขาอะเอาเงินไปลงทุน
ลงทุนอะไร
ที่มันเป็นพวกเทรดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ตามที่ข่าวมันออกอะ
แล้ว แล้ว
มันก็ไม่ได้คืนไง มันก็ไม่ได้คืนไง
อ่ะแล้วลงทุนไปเยอะไหม
ก็เยอะอยู่หลายแสนอยู่
อ้าวแล้วยังไงอ่ะ แล้วสรุปจะทำอยู่ไหมอ่ะรั้วบ้าน
ก็คือมันยังไม่ได้คืนอ่ะ
แล้วไปลงทุนตอนไหน
คือมันนานแล้วแล้วเขาคิดว่าเขาจะได้แล้วมันก็ไม่ได้ เนี่ยเดี๋ยวเขาเข้าให้ดูหุ้นมันก็ตกแล้วก็คือแบบมันเหมือนเหมือนแชร์ลูกโซ่เลยตัวเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมันเหลือแค่เนี้ยสี่ร้อยกว่าบาท
อ้าว แล้วตอนนั้นเราคุยกันแล้วนี่ว่าเราจะพักอ่ะแล้วทำไมตัวเอาไปลงทุนอีกอ่ะ
ก็เขาคิดว่ามันจะได้ไง ก็เป็น feel
คิดว่าคิดว่าตัวก็รู้ว่าเรามีค่าใช้จ่ายเยอะ
ก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ทำไงอ่ะตัวก็เรียกช่างมาแล้วอ่ะ
ทำอะไรไม่ปรึกษาล่ะ
ไม่รู้อยู่ๆข่าวมันก็ดังเขาก็คิดว่ามันจะได้แต่สุดท้ายมันก็เป็นเจ้าเดียวกันน่ะ
เราคุยเรื่องนี้กันแล้วเนี่ยเรื่องหุ้นเรื่องบอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันหมดแล้วว่าเราจะไม่ลงทุน
ก็มันลงไปแล้ว
ค่าใช้จ่ายมันจำเป็นมันมีเยอะที่เราไปกรุงเทพอ่ะเพราะอะไรทำงาน เก็บเงิน แล้วทำยังไงเนี่ยเขาเรียกช่างมาแล้วเนี่ย
เลื่อนได้ไหมอ่ะ มันหาไม่ทันจริงๆอ่ะ
เราก็ต้องไปบอกแม่อีกนะเนี่ย
ตัวลองไปคุยกับแม่ได้ปะ ไปแล้วทุกคน เป็นไงจริงจังการละครต้องเข้าแล้วแหละอ่ะก่อนที่เขาจะงอนเราแล้วก่อนที่มันจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะพี่แจเขาอนุญาตนะคะโอนเงินไปง้อพี่มิลินเลยแล้วกันจะได้เฉลยว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้เอาเงินไปลงทุนแต่ว่าเราอ่ะเก็บไว้ให้เขาแล้วเดี๋ยวโอนให้เขาก่อน มันจะโดนด่าไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะหาเลขบัญชีเขาก่อนเวลาเราแกล้งใครอ่ะเราก็ต้องตบด้วยความดีนะคะทุกคนมันจะได้มาลบล้างกันโอนก่อนโอนก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตอนนี้แม่กับมิลินน่าจะเครียดลูกที่ดีไงทุกคน อ้าวไม่พบเลขบัญชีโอนผิดเห็นไหมทุกคนเราแกล้งคนอื่นแล้วเราลนน่ะโอนให้เขาเท่าไหร่ดีวะทุกคนหมื่นห้าละกันเอาไปก่อนหยอกหยอกขำๆนี่โอนไปแล้วนะคะอันนี้โอนจริงนะคะทุกคนเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันว่ามิลินจะรู้สึกยังไงนะคะไปเดี๋ยวมาดูกันทุกคนเดี๋ยวไปดูพี่มิลินว่าตอนนี้เขาจะเครียดขนาดไหนนะคะโอนเงินไปแล้วเขาก็ยังแบบไม่มาพูดอะไรกับเรานะหรือว่าเขาอาจจะยังไม่เห็นก็ได้ จริงจังเวอร์ ตัว
หืม
คุยยัง
กำลังจะโทรไปยกเลิกช่าง อดได้แล้วแม่
อดเรียกช่างอะไร
อะไร
ก็เขาโอนไปให้ตัวแล้วไง มันไม่เข้าหรอ
เข้าแล้ว
นี่ไง โอนจริง
แล้วเมื่อกี้คืออะไร
แกล้งไง อะไร
ทายาหมองแล้วเนี่ย
อุ้ยแม่เครียดถึงขั้นแบบจะดมยาแล้วอ่ะทุกคน
ทายาหมองแล้วเนี่ย คือแบบ คือโมโหตรงที่แบบว่ากลับไปกลับมาเขาเรียกช่างมาแล้วเดี๋ยวต้องยกเลิกช่างอะไรเงี้ยแล้วต้องเรียกกลับมาอีกนะเนี่ยเออ
เออ เออ เอ้าแล้วตัวโทรไปยกเลิกแล้วเหรอ
โทรไปช่างหนึ่งแล้ว
จริงเหรอ
อืมเหลืออีกช่างหนึ่งต้องโทรไปอีกเนี่ย
แล้วสรุปเราจะใช้ช่างกี่คน
สองคนตอนนี้ดูราคาไง ที่เราคุยกันอะตอนนี้คือเขาโทรไปยกเลิกอีกคนหนึ่งแล้ว
อ๋อ อ่าอ่า
แล้วเหลืออีกคนนึง อืม
ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะคะคือแบบเราไปทำงานกรุงเทพมาเพื่อจะมาเก็บเงินแล้วมาทำรั้วอะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็แกล้งมิลินว่าเฮ้ยตอนนี้ข่าวมันดังเออก็เลยอยากแกล้งว่าเอาเงินอะไปลงทุน
อืมแม่ก็เชื่อ
จริงเหรอ
แม่ตอนแรกก็ดีใจว่าจะได้รั้วบ้านใหม่
ตัวจะไม่ได้แล้
โอ้เสียน้ำตาเลย
ว
จริงเหรอ
หลอกทั้งเขาหลอกทั้งแม่แต่บาปนะเนี่ย
ฮะ อุ้ย
ต้องโอนมาเพิ่มแล้วปะ
อุ้ยหมดจริงแล้วตอนเนี้ยหมดจริงแล้ว
แล้วสรุปแล้วลงทุนเปล่า
ไม่ได้ลง
แล้วไปเห็นข่าวออกกันเยอะแยะแล้วมาลงทุนนะ
ไม่ได้ลง
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
คือมันแบบเห็นข่าวก็เลยอยากแกล้งแค่นั้นเองไม่มีอะไร
ที่กี้บอกยังลงทุนไปเป็นแสนโอนไปหมื่นห้าว่ะเอาทำไมอ่ะเอาล่ะ
เออ ลงทุนไปเป็นแสนโอนมาหมื่นห้าได้หรอ
ได้
เอามาเลย
ไปแล้ว
หมื่นห้ามาแล้ว
ไม่เอา
เอามาให้หมด
ไม่ได
เอามาให้หม้ด
ไม่ได้พอแล้วไม่มีตังค์แล้ว
อืม
เออไปแล้วทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามาแกล้งอะไรอีกนะคะรอติดตามได้เลย
อืม
อะไรโทรไปหาใคร
ก็โทรไปหาช่างไง
อ๋อโอเคไปแล้วบ๊ายบายทุกคน
เออ